เหมือนจะอิ่มเลยครับเอายัง เอาเอาเอา <laughs> เป็นไรปอม สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้มาหาอีกแล้วครับ ที่เดิมเลย ปอมเดี๋ยวไม่ชัด ปอม อ่ะกินไหม อืม กินไหมเร็วๆ มาเร็วมา เร็วมันร้อน แป๊บนึง ร้อนปอมเอ้ย ร้อนมากเลยครับ ไหนดูนิ้วดิหายแล้ว อืม เดินได้แล้วปอมเอ้ย อ่ะกินแล้ว มาแล้วเพียว อืม ประมาณสามวันมาครั้งหนึ่งครับ สามสี่วันจะมา โอ้กินเยอะแน่เลยวันนี้ อ่ะกินแล้ว ปอม เอาเร็วเถอะร้อน เหมือนจะอิ่มเลยครับเอายัง เอาเอาเอา <laughs> เป็นไรปอม เดี๋ยว ปอมเร็ว มันร้อนเร็วๆเถอะ ปอม มองไปดูท้องเออ ท้องนิ่มแต่ปอม เดี๋ยวเราเอากินแล้วเอา โอ้อิ่มแล้วครับ โยกหัวก่อนเร็ว ปอม เร็ว กินไม่เยอะครับวันนี้ครับ พร้อมยกหัวยังเร็วเร็วเร็ว เร็วมาจะปิดคลิปแล้วเร็ว พร้อม เนี่ยวันนี้กินน้อยแต่ปอมเอ้ย โยกยัง โยกหัวกันเร็วๆมาเร็วๆมา มองมอง วันนี้กินไม่เยอะครับ พอมาจะปิดคลิปแล้วยกหัวแล้วลูก ไปแล้วไปไหน เอาเออเออโอ้โห ไหนยกหัวแล้วมาลูก ไม่ชัดเลย ปอม ยกหัวยังเร็วๆเถอะ เร็วมาลูก โอ้ไม่โยกหรอกครับ งั้นผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ปอม ไม่ยอมโยกเลย